สวัสดีจ้าเพื่อนๆจ้า คือเก่าเนาะค่ะเนาะ คุณหญิงชาแนลกะลุกขึ้นมาเตรียมเสบียงบุญคือเก่าเนาะค่ะเนาะค่ะ มาเบิ่งนะคะว่าคุณหญิงชาแนลเตรียมหยังแน่เนาะค่ะเนาะจ้า มื้อนี้ก็น้องสาวของคุณหญิงชาแนลเตรียมหยังวะติ ตับผัด ดอกหอมจ้าเห็นบ่คะเพื่อนๆค่ะนี่นะคะเดี๋ยวตอนที่เพิ่นผัด ตอนนี้เพิ่นกำลังสิเอาลงถาดให้เบิ่งเลยค่ะ
อืม ถ่ายแล้วเด้อ จ้านี่นะคะ
กำลังคุยกัน
นี่คือน้องสาวของ
คุณหญิงชาแนลบ่จักเสียง
คุณหญิงชาแนลนะคะ ค่ะนี่นะคะ มื้อนี้ก็ผัดผัดตับดอกหอมนะคะ นี่ค่ะ เห็นบ่คะเพื่อนๆค่ะ นี่ อืมน่ารับประทานมาก ปันไดสิตักคะ <laughs> ตักแล้วค่ะ เห็นบ่คะเพื่อนๆคะ นี่ค่ะจ้า แล้วเจอกันอีกทีหนึ่งตอน
นี่นะคะ
ตักเสร็จนะคะ
ผัดดอกหอมเนาะค่ะเนาะนี่ค่ะดอกดอกหอมผัดตับเนาะค่ะเนาะค่ะ มาใส่บาตรหน้าบ้านกันเลยค่ะมื้อนี้ก็พระหกองค์นะคะ มื้อนี้อากาศ กำลังพอดีเลยค่ะเห็นบ่คะ มื้อนี้แม่ของคุณหญิงชาแนลมาใส่บาตรผู้เดียวนะคะ น้องเขยเฮ็ดเฮ็ดอ่าสาปูนซอยพอค่ะอยู่ข้างในบ้านเนาะค่ะเนาะจ้า ค่ะ พระหกองค์นะคะพระสายวัดป่าฉันครั้งเดียวเหมือนเดิมเนาะค่ะเนาะ จ้านี่คือเสบียงบุญในวันนี้นะคะเสบียงบุญวันศุกร์นี้นะคะเห็นบ่คะ มีหลายอย่างค่ะมีเครื่องดื่มมีน้ำเต้าหู้มีขนมเอแคร์เห็นบ่คะมื้อนี้มีออมหอยนะคะออมหอยตำบักหุ่งนะคะแกงแกงมะระอีหยังสินะคะ ค่ะเห็นบ่คะปลาทอดปลาแห้งไข่ต้มอีหยังสิคะอันนี้ซุปหน่อไม้แล้วก็แจ่วนะคะเห็นบ่คะซุปหน่อไม้แจ่ว ผู้นั้นน่ากินเพิ่นนะคะโอ้สุดยอดอีหลีนะคะเพิ่นเพิ่นขาเห็นบ่คะตอนนี้กำลังถวายเสบียงบุญนะคะเริ่มทยอย เสบียงบุญแล้วจ้าเห็นบ่คะค่ะยอมผู้ชายเพิ่นกะถวายคือเก่าเนาะค่ะเด้อ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปของคุณหญิงชาแนลนะคะเนอะขอบคุณหลายๆขอบคุณจากใจอีหลีค่ะเห็นบ่คะ แล้วก็อ่า อย่าลืมด้วยค่ะเด้อกดไลค์กดติดตามกดคอมเมนต์ไว้เลยค่ะเดี๋ยวคุณหญิงกับคุณหญิงชาแนลก็กลับไปหาคือเก่าเนาะค่ะเนาะ จ้าบาดทีนี้เอามาถึงเวลารับพรแล้วเนาะค่ะเนาะจ้า
ยะถาวาริวะหาปูราปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติอิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง
ค่ะ จ้าเพิ่นกำลังให้พรอ่ะ รับพรพร้อมกันนะคะ จ้า
ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโส ยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินัสสะตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุ ขี ทีกายุโกภวะ ภิวังวนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธัมมา วา ทันติอายุวันโน สุขัง ภา ลัง ดุงบนันโดจีโด สุขาสัมบาจเมธาวีสุขังโสอาชิกาสติ อายุปัตวาบลังวันนังสุขังจาปฏิภาณโต เอกายุยาสวาโหติ ยะตายะโตปปาจติ ติ วะตุสาปมังคลัง สัพพพุทธานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสดาโสติภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สดาโสติ ภวันตุเต
สาธุ สาธุ สาธุ
ดอกไม้หน้าบ้านคุณหญิงนะคะ จ้า สวัสดีจ้า เจอกันคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะ จ้า